กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมาสปอยรีวิวของรางวัลทั้งหมดผมที่จะปรากฏมาใน Battle Pass ซีซั่นที่ 2 นี้ผมในทีม Task Force 141 เอาล่ะ เราก็มาดูดีกว่าครับผมว่าในซีซั่นนี้เนี่ยตัวเกมใน Battle Pass จะมีของรางวัลแจกให้เราเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างและน่าสนใจมากขนาดไหนก็ไปดูกันเลย แล้วข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยผมใครที่สังเกตเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ผมพื้นหลังของพี่ลิงเนี่ยเปลี่ยนเป็นซีซั่นที่ 2 แล้วใช่แล้วผมตอนนี้ patch ใหม่เปิดให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปอัปเดตกันได้แล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปอัปเดต patch ใหม่กันให้เรียบร้อยก่อนเข้าไปเริ่มเล่นตัวเกมกันนะ โดยส่วนของรายละเอียดการปรับสมดุลของตัว patch ใหม่พี่ลิงก็ทำคลิปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วผมใครสนใจก็ย้อนกลับดูคลิปเก่าก่อนหน้านี้ได้เลยนะ โดยสำหรับทีมในซีซั่นที่ 2 นี้ผมก็คอนเฟิร์มแล้วว่าจะเป็นทีมที่มีชื่อว่า Task Force 141 ครับผมก็จะเป็นทีมที่รวมตัวเอกมาร่วมกันนั่นนะก็ต่อสู้กับทีมที่เป็นฝ่ายร้ายเหมือนเดิม ก็ต้องเรียกได้ว่าในส่วนของ trailer teaser เปิดของซีซั่นนี้เนี่ยก็ แต่ละคนนี่คืองัดท่าเด็ดของเด็ดๆมาโดนๆ skin สวยๆนี่โอ้โหบอกเลยว่าหน้าเด็ดหน้าโดนมากๆเลยในซีซั่นนี้โดยเฉพาะคนที่ชอบฝ่ายตัวเอกนะแล้วเรามาดูในส่วนของรางวัลแต่ละอย่างดีกว่าว่าในซีซั่นนี้เนี่ยมันมีของอะไรแจกกันเป็นส่วนๆนะมาเริ่มจากทางฝั่งของตัวละครนะผมก็มีการแจกตัวละครถึง 4 ตัว ก็แน่นอนอยู่แล้วผมหนึ่งในนั้นทีมตัวเอกดาวรุ่งตัวละคร Ghost ผม skin Task Force อันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าสำหรับตัวละคร Ghost ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็เรียกได้ว่านานๆทีนะเราจะเห็น Ghost เนี่ยกลับมาลงมาใน Battle Pass นะ แล้วนอกจาก Ghost แล้วเนี่ยกัปตันไพส์ผมก็มาด้วยเหมือนกันแต่ว่ากัปตันเนี่ยจะมาในรูปแบบของ skin Legendary ใน Lucky Draw นะ ถัดมากับตัวละครตัวที่2ครับผมกับตัวละครแก๊สอันนี้ก็มาพร้อมกับทรงผมแบบทหารแบบเต็มที่พร้อมบุกเลยนะ ตัวละครตัวที่ 3 กับตัวละครอเล็กซ์ แล้วก็ตัวสุดท้ายผมกับตัวละครผู้หญิงกับตัวชารี่และนี่คือตัวละครหลักทั้ง 4 ตัวที่จะปรากฏมาใน Battle Pass ในซีซั่นนี้ และถัดมากับปืนใหม่ที่จะแจกฟรีให้ในซีซั่นที่ 2 นี้ผมก็จะเป็นตัว JAK 12 หนึ่งในปืนลูกซองใหม่ที่มีหัวกระสุนระเบิด ซึ่งตัวลูกซองของผมก็มีการปล่อย trailer ล่าสุดออกมาผมซึ่งเป็น skin ของตัวปืนในระดับ Legendary ด้วยก็จะโผล่มาแวบๆเป็นช่วงๆในส่วนของตัว trailer ใหม่ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยเท่มากๆเลยนะสำหรับ skin Legendary ของปืนลูกซอง JAK 12 และก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บ Battle Pass ถึงเลเวล 50 ได้เนี่ย ตัวปืนใหม่ JK12 เนี่ยก็จะมี skin ระดับ Epic ครับผม หน้าตาของตัว skin ก็จะเป็นประมาณนี้เลย และสำหรับทางฝั่งของ skin Epic ที่เป็น Epic เสริมในซีซั่นนี้ผมก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 กระบอกตามนี้เลย ก็จะมีปืน BK57 ปืน AM10 ปืน Sniper เอารอแล้วก็ตัวปืนไทย 25ก็เรียกว่าเอ๊ะ มันก็ดูแปลกเหมือนกันนะว่า patch นี้ nerf Type 25 มาผมแต่ก็ยังมี skin Battle Pass ของตัวไทย 25 ให้มาด้วยนะ ไม่แน่ผมการ nerf Type 25 ในคราวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักเท่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะ ถัดมากับทางฝั่งของอุปกรณ์ score streak ชิ้นใหม่ล่าสุดกับ Chopper Gunner อันนี้ก็มีในส่วนของตัว trailer เปิดตัวของตัว Chopper Gunner เนี่ยให้เราได้เห็นกันแล้วผมหลักๆเนี่ยก็จะมีความสามารถคล้ายๆกับตัวฮอใหญ่นะแต่ก็จะเปลี่ยนจากการปล่อยจรวดเป็นการยิงกระสุนระเบิดใส่ศัตรูแทนและก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวเหมือนกับตัวล่อจรวด missile ผมทำให้เราเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองได้จากพวก rocket ต่างๆได้ถึง2ครั้ง อันนี้ก็เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการอึดแล้วก็ถึกทนมากกว่าตัวพวกวีโทฮอใหญ่แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือพลังทำลายล้างเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างเบากว่าเล็กน้อยนะ ทั้งฝั่งของกิมมิคเสริมก็จะมีพวกอวตาร emote ท่าใหม่ผมกับท่าถือโล่ แล้วก็จะมีพวกเกาะหลัง backpack ที่เป็นรูปโล่ ตามมาด้วยในส่วนของ Calling Card นะผมรวมดาวเด่นประจำซีซั่นนี้ผมก็คือตัวละครหลักทั้ง 4 ตัว แล้วก็พวก charm อวตารและกรอบรูปโปรไฟล์ต่างๆประจำซีซั่นนี้ และสำหรับทางฝั่งของ bundle แบบพรีเมียมแบบพิเศษนะผมก็จะมีของเพิ่มมาให้ทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะผมก็จะมีรายชื่อตามนี้เลยและนี่คือของรางวัลทั้งหมดนะผมที่จะปรากฏมาให้ใน Battle Pass ในซีซั่นที่ 2 นี้ เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูในส่วนของรางวัลที่อยู่ในส่วนอื่นๆกันบ้างดีกว่าว่าภายใน Doll Legend เนี่ยมันจะมีของอะไรที่มีการปรากฏเพิ่มขึ้นเข้ามา มาเริ่มกันชิ้นแรกเลยผมกับปืนใหม่ JAK 12 Legendary อันนี้ก็มีในส่วนของตัว Draw เนี่ยให้เราเนี่ยสามารถเห็นกันได้แล้วนะ และถัดมากับ HBRA 3 ใน skin Legendary หมายผมหนึ่งในปืนความหลังประจำซีซั่นนี้ผมว่าจะค่อนข้าง OP มากๆ ก็มาพร้อมกับตัวร้ายตัวใหม่ประจำซีซั่น และทางฝั่งของตัวเอกกับตัวละคร Legendary ผมก็ confirm แล้วว่าจะเป็นตัวกัปตันพายส์ผมที่มาพร้อมกับปืน J358 ใน skin Legend ถัดมากับ Legend ใหม่ของตัว Holger 26กับผมก็มาพร้อมกับตัวละครนักประดาน้ำแบบว่า นี่โดนอะไรมาเนี่ยทำไมถึงโดนยึกจือยึกจือขนาดนี้เนี่ย ถัดมากับอีกหนึ่งตัวละครตัวร้ายหลักของซีซั่นนี้ผมก็คือตัวละครนิโต้ในทีมวายร้าย อันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว PP19 Legendary และตามด้วยตัวละครหญิงคนใหม่ผมที่ตอนแรกต้องมาใน cover หรือว่า co-op ของตัวเลดมีใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วผมเป็นโรสเลส ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครหญิงที่น่าเก็บที่สุดในซีซั่นนี้เลยนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการปล่อยอัปเดตข้อมูลล่าสุดของรางวัลต่างๆ ที่อยู่ใน Battle Pass ในซีซั่นที่ 2 นี้ในทีมของ Task Force ผมก็เหมือนเดิมว่าสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับในส่วนของรางวัลใน Battle Pass ซีซั่นนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ
Carnage and chaos. Reminds me of home. I love the smell of blood and guts in the morning. It's time for you to experience true fear.